ตบหน้า3นิ้วค่ะมาตาลดาม้ามืดคว้ารางวัลนาฏราชเพียบค่ะหลังแห่แบนเลิกดูละครค่ะ เรียกว่าเป็นกระแสพูดถึงนะสำหรับละครเรื่องมาตาลดานะเป็นม้ามืดมาแรงมาตาลดาก็คว้า6รางวัลใหญ่นะได้แก่ละครยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมและลำดับภาพยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่งย้อนไปนะในขณะที่ละครเนี่ยกำลังได้เรตติ้งแบบพุ่งกระฉูดเลยนะแต่ก็ดันเกิดเรื่องดราม่าจนได้นะหลังชาวเน็ตรู้ว่าผู้กำกับละครเรื่องนี้ก็คือคุณเหมี่ยวปวันรัตน์นั่นเองนะทำเอาหลายคนเนี่ยก็รับไม่ได้นะโดยเฉพาะพวก3นิ้วที่เอาประเด็นของทางการเมืองเนี่ยมาโจมตีนะเนื่องจากเธอเนี่ยเคยมีประเด็นทางการเมืองในอดีตเมื่อแบบ10 ปีก่อนนั่นเองนะคะทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะแล้วก็บางคนเนี่ยขอแบนนะเลิกดูละครมาตาลดาไปเลยค่ะจากกรณีที่สมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะคะได้จัดงานประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่ 15 ค่ะรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสูงสุดเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานและยกระดับการตัดสินรางวัลด้านวิทยุโทรทัศน์นั่นเองนะคะสำหรับในปีนี้ค่ะอนันดาเอเวอริงแฮมค่ะแล้วก็คุณแอนทองประสมนะคะควงคู่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงชายนะคะยอดเยี่ยมนะคะละครแบบ long form จากเรื่องเกมรักทรยศนั่นเองนะคะในขณะที่ม้ามืดมาแรงนะมาตาลดาค่ะคว้า6รางวัลใหญ่นะได้แก่ละครยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมและลำดับภาพยอดเยี่ยมนะคะโดยรางวัลด้านละครแบบ long form ค่ะจำนวน7รางวัลนะมีจำนวนตอนตั้งแต่13ตอนขึ้นไปนะคะ1ก็คือรางวัลละครยอดเยี่ยมก็ได้แก่ละครเรื่องมาตาลดานะคะ2ค่ะรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมนะก็คือคุณปวันรัตน์นาคสุริยะจากละครเรื่องมาตาลดาก็คือคุณเหมียวนั่นเองนะคะ3ค่ะรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะคุณแอนทองประสมจากละครเรื่องเกมรักทรยศนะคะ4ค่ะรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะคุณอนันดาเอเวอริงแฮมจากละครเรื่องเกมรักทรยศค่ะ5รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมค่ะคุณทัศวรรณเสนีวงศ์จากละครเรื่องมาตาลดานะคะ6ค่ะรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะคุณชาตโยดมหิรัญยัติติค่ะจากละครเรื่องมาตาลดาเช่นเดียวกันนะคะ7ค่ะก็คือรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมค่ะก็ได้แก่มาตาลดาเช่นเคยนะคะส่วนรางวัลด้านขององค์ประกอบละครยอดเยี่ยมก็คือมาตาลดาอีกเช่นเดียวกันค่ะซึ่งย้อนไปในขณะที่ละครนะกำลังไต่เรตติ้งพุ่งกระฉูดเลยนะแต่ก็ดันเกิดเรื่องดราม่าจนได้ค่ะสำหรับละครน้ำดีที่หลายคนเนี่ยบอกว่าสนุกมากนะอย่างละครเรื่องมาตาลดานะที่นำเสนอประเด็นครอบครัวแล้วก็ LGBTQ+ นะคะที่หลายคนชื่นชอบทั้งมุมมองนะฉากเนื้อหาและก็ตัวละครค่ะที่แสดงได้เข้าถึงบทบาทแบบไร้ที่ติเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็เกิดกระแสดราม่าค่ะหลังจากที่ชาวเน็ตนะและเหล่าบรรดา3นิ้วเนี่ยรู้ว่า ผู้กำกับละครเรื่องนี้ก็คือคุณเหมี่ยวปวันรัตน์นะก็ทำเอาหลายคนค่ะรับไม่ได้นะเนื่องจากเธอเคยมีประเด็นทางการเมืองในอดีตนะเมื่อ10 ปีก่อนก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะจนบางคนเนี่ยขอแบนเลิกดูละครมาตาลดาไปเลยนะคะสำหรับเหตุผลที่ทำให้เกิดดราม่าเรื่องนี้เนื่องจากย้อนไปเมื่อปี 2557 นะคะคุณเหมี่ยวค่ะเคยขึ้นไปแสดงจุดยืนทางการเมืองสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มปปส.นะคะร่วมกับคุณท็อปดารณีนุชนั่นเองนะคะโดยตอนนั้นเนี่ยก็มีการพูดโยงไปในกรณีของมือปืนป๊อปคอร์นนะคะพร้อมกับหัวเราะอะไรอย่างนี้และชาวเน็ตค่ะยังมีข้อเรียกร้องนะให้รายการข่าวใส่ไข่นะพิจารณาปลดคุณเหมี่ยวออกจากหน้าที่พิธีกรรายการเป็นลำดับถัดมาด้วยนะคะเพราะว่าสังคมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรหยิบยื่นโอกาสให้กับคนที่เอาความสูญเสียของคนอื่นมาล้อเล่นเป็นเรื่องสนุกนะอย่างไรก็ตามนะก็มีชาวเน็ตบางคนเนี่ยก็ขอมองข้ามดราม่านะยืนยันว่าขอดูละครต่อนะเพราะคนเขียนบทกับผู้กำกับนั้นเนี่ยมันเป็นคนละคนกันนะคะพร้อมกับบอกว่าแยกแยะได้นะเรื่องของผลงานแล้วก็เรื่องของปมการเมืองขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนที่แบนนะก็มองว่าในขณะที่ทุกชีวิตที่ผู้กำกับคนนี้เนี่ยได้มีการหัวเราะเยาะอะไรแบบนั้นที่เขาอ้างมานะคะก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือแม้แต่คำขอโทษเลยนะแต่คนที่หัวเราะเนี่ยกลับยังยืนอยู่ในวงการได้เหมือนไม่รู้สึกอะไรนะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงนะสำหรับเรื่องของละครงานละครต่างๆที่ได้รับรางวัลกวาดรางวัลไปหลายรางวัลเลยทีเดียวนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาตินะคะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ